ห้องน้ำหญิง เช้าวันจันทร์เหมือนทุกครั้ง แป้ง นักเรียนม หก กำลังล้างหน้าก่อนเข้าเรียน เสียงในห้องน้ำหญิงชั้นสองเงียบสงัด มีเพียงเสียงน้ำหยด ติ๋ง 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 เธอรู้ดีว่าก๊อกน้ำตรงอ่างล้างมือกลางห้องปิดสนิทแล้ว เพราะเธอเพิ่งหมุนปิดเองกับมือเมื่อวาน แต่เสียงก็ยังอยู่ เพื่อนๆที่เข้ามาด้วย เริ่มแซวว่า อย่าไปสนใจ เสียงนั้นมีมาตั้งแต่ก่อนเราเข้ามาเรียนแล้ว พอทุกคนออกไป แป้งกลับรู้สึกว่ามีบางอย่างดึงดูดให้เธอต้องอยู่ต่อ เธอก้าวไปใกล้อ่าง เสียงหยดชัดขึ้น เหมือนกำลังหยดลงบนผิวโลหะเย็น แต่สิ่งที่หยดลงมาไม่ใช่น้ำ มันเป็นหยดสีแดงเข้มข้น เหมือนเลือดสดๆ กลิ่นคาวลอยขึ้นมากระทบจมูก จนเธอเผลอก้าวถอยหลัง แต่สายตาก็ยังจับจ้องอยู่ที่หยดนั้น เลือดหยดแล้วหยดเล่า ราวกับไหลมาจากก๊อกที่ไม่มีทางเชื่อมต่อกับอะไรด้านบน หัวใจเธอเต้นแรงขึ้น เมื่อเธอเงยหน้ามองกระจกเหนืออ่าง ในนั้นไม่ใช่ภาพเธอคนเดียว แต่มีร่างนักเรียนหญิงในชุดพละเก่า ยืนซ้อนอยู่ข้างหลังเธอ ผิวซีดจนเห็นเส้นเลือด ดวงตาดำสนิท และผมเปียเปียกน้ำไหลเป็นทาง ร่างนั้นค่อยๆ ยกมือขึ้นมาวางบนไหล่แป้ง มือเย็นจัดเหมือนน้ำแข็งที่เพิ่งตักขึ้นจากถัง แป้งหันขวับไป ไม่มีใครอยู่ พื้นรอบๆ แห้งสนิท ไม่มีร่องรอยคนเดินออกไป แต่พอเธอหันกลับมามองกระจกอีกครั้ง ใบหน้าซีดของร่างนั้นกลับขยับใกล้เข้ามา ปากแง้มเหมือนจะพูดอะไรบางอย่าง เสียงแผ่วเบาหลุดออกมาจากกระจก ช่วยฉัน ออกไป แป้งไม่รอฟังจบ เธอวิ่งพรวดออกจากห้องน้ำ หัวใจเต้นจนแทบระเบิด เธอจำได้เพียงแค่ว่า มือที่แตะไหล่เมื่อครู่นั้น ยังทิ้งรอยช้ำเขียวไว้ชัดเจน วันต่อมา ครูเวรเล่าให้เธอฟังว่า ห้องน้ำหญิงชั้นสอง เคยมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งจมน้ำตายในอ่างล้างมือนั้น วันนั้นเป็นวันที่เด็กคนนั้นหนีคาบพละมา ใส่ชุดพละเก่าแบบเดียวกับที่แป้งเห็นในกระจก และตั้งแต่นั้นมา เสียงน้ำหยดก็ไม่เคยหยุด ขอบคุณที่รับชมครับ